สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเซต189 บาทนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 10 เซตนะคะ มีมาแค่ 10 เซตเท่านั้นนะคะ วันนี้เป็นเซตลูกไม้นะคะ เซตลูกไม้ ก็มีพี่ๆหลายคนรอนะคะ ลูกไม้ก็มันกำลังโตนะคะ หนูก็มีมาแบ่ง 10 เซตนะคะ วันนี้เซตละ 189 บาทนะคะ ปลายทางก็เป็นบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็จดแล้วก็แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปค่ะไปดูเซตที่1นะคะ เซตที่1ก็นี่ค่ะ เซตที่1นี่นะคะ สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ แอบติดด่างเปิดๆด้วยนะคะ แล้วก็มีบอนกาบ1ต้นนะคะ บอนกาบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ1ต้นนะคะ เป็นแบบฟอร์มกอนะคะ น่าจะ3นะคะ1กระถางนะคะ1กระถางมี3ต้นเลยนะคะนี้1 2 3ค่ะ มี3ต้นนะคะ สีชมพูเปิดๆนะคะ แล้วก็มีสีเขียวด้วย อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันค่ะ ทรงใบเหมือนบอนเก่านะคะ ทรงใบสวยค่ะแบบนี้นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วย นี่ก็เป็นกอเหมือนกันค่ะ เซตที่1ค่ะ เซตที่2นะคะ เซตที่2อาจจะลมเยอะหน่อยนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ลมเยอะ อันนี้เปิดๆค่ะ ใบเปิด อันนี้สีแปลกสวยค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ1กระถาง แล้วก็สีชมพูนะคะ แอบติดด่างด้วยนะคะ ชมพูแบบหวานๆสวยนะคะ อันนี้มีลูกติดนะคะ ส่วนใหญ่จะมีลูกติดนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีฟอร์มกอเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ติดด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ ชัดๆเลยอันนี้เป็นบอนกาบค่ะ1ต้นนะคะ เซตที่2ค่ะ ต่อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเซตที่3นะคะ เซตที่3นี่ค่ะ อันนี้ขอบใบสวยนะคะ ใบเปิดๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ สวยมากก้านดำปีเลยนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ เม็ดชมพูหวานๆนะคะ เปิดๆสวยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้ใบสวยมากนะคะ ใบสีเขาจะแปลกๆนะคะ นี่ต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ฟอร์มกอเหมือนกันค่ะ สีหวานๆเหมือนกันนะคะ นี่เม็ดขาวสวยค่ะ อันนี้เซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่4จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มกอ1กระถางนะคะ สีแบบนี้ค่ะ สีเข้มๆออกน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นบอนกาบค่ะ1กระถางนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นฟอร์มกอค่ะ แต่ว่าเป็นสี2สีนะคะ มี2สีเลยนะคะใน1ต้นนะคะ กระถางที่4ค่ะ189 บาททุกเซตเลยนะคะ ถ้าปลายทางบวกเพิ่ม20 บาทนะคะ ต่อไปเซตที่5ค่ะ นี่นะคะ วันนี้หนูอาจจะเรียงไม่เป็นระเบียบหน่อยนะคะ ลมนะคะ เรียงแอบลมนะคะ อันนี้เซตที่5ค่ะ เซตที่5มีนี่ค่ะ ลูกไม้สีหวานๆนะคะ ออกสีม่วงๆชมพูค่ะ แล้วก็มีลูกไม้กัดสีนะคะ นี่แบบนี้ โอ้ต้นโคนต้นสวยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เม็ดชมพู อันนี้จะแอบมีไม้มีชื่อมาต้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเมืองสีชนนะคะ เป็นต้นสุดท้ายของสวนแล้วมั้งคะต้นนี้ นะคะ แล้วก็จะมีเซตที่5มีอันนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ มีเข้มกับมีขาวอยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ เซตที่5ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเซตที่เท่าไหร่แล้ว เซตที่6นะคะ เซตที่6นี่ค่ะ มีลูกไม้เนี่ยค่ะ ไหนสวยมากสีหวานนะคะกอนี้กอเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ สวยมาก แล้วก็มีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ แต่ว่ากัดสวยมากนะคะ คล้ายๆพวกแตงโมเลยนะคะ นี่เป็นไม้เมล็ดนะคะ นี่แล้วก็มีนี่ค่ะ สีหวานๆอยู่โคนต้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีนะคะ เริ่มกัดแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมี ใบไผ่ตูต้นหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะโคนต้นนี่ อันนี้เซตที่เท่าไหร่แล้วนะคะ6ค่ะ อันนี้นะคะเซตที่7ค่ะ จะมีโอ้โหลูกไม้ต้นนี้นะคะ ใบสวย เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้ ฟอร์มกอหนึ่งต้นนะคะ สีหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีแอบติดด่างกระจายกระจายทั่วใบนะคะ สวยมากเลย แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ มีสาวโพธารามหนึ่งต้นนะคะ สาวโพธารามเดี๋ยวจะกัดขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ แอบติดด่างด้วยนะคะ อันนี้เซตที่7ค่ะ อันนี้เซตที่8นะคะ เซตที่8มีลูกไม้กัดสีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกติดโคนต้นด้วยนะคะ ลูกติดด้วย แล้วก็จะมีลูกไม้ชมพูเปิดๆแบบนี้ค่ะ หน้าสวยมากนะคะ นี่ดูตรงนี้เปิดๆสวยมาก แล้วมีลูกติดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สีขาวนะคะ ข้างๆก็มีลูกติดนะคะ แล้วก็มีสุนทรภู่หนึ่งต้นค่ะ เซตที่8ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่9นะคะ นี่ค่ะนี่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีหูอันนี้เป็นแบบเดี๋ยวเอาออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้จะไข่กันหมาตอนคืนนะคะ แต่หมาโดดข้ามตะข่าย หลบไปก่อนนี่ค่ะ นี่มีลูกโคนต้นนะคะ เต็มเลย แล้วก็จะเป็นกัดสีแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่น่าจะแบบคนละแบบกันกับโคนต้นนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีสีหวานๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหนึ่งต้นสีหวานๆเม็ดแดงเปิดๆแอบติดด่างด้วยนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้หนึ่งต้นนะคะ ต้นใหญ่มากนี่ นะคะ เซตที่9ค่ะ ต่อไปเซตสุดท้ายเซตที่10นะคะ มีลูกไม้นี่ค่ะ สีเข้มๆหนึ่งต้นนะคะ มีแล้วก็มีสีชมพูหวานๆแบบนี้ค่ะ ติดด่างเปิดด้วยนะคะหนึ่งกระถางแต่ว่ามีเหมือนจะมีลูกติดด้วยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วมีใบไผ่นะคะ ใบไผ่หนึ่งต้นนะคะ นี่ ใบไผ่แล้วก็มีทรงใบคล้ายบอนเก่าอีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้แล้วก็มี นี่ลูกไม้มีสีนี้อยู่โคนต้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้กัดสีแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้เซตที่10นะคะ วันนี้มีทั้งหมด10เซตใครสนใจเซตไหนทักมาได้เลยนะคะ หรือโทรมาก็ได้นะคะ วันนี้จะไม่มีสำรองนะคะ ถ้าวันไหนที่เป็นเซตลูกไม้จะไม่มีสำรอง เพราะว่า มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ลูกไม้แล้วแต่ต้นแล้วแต่เมล็ดนะคะ แล้วแต่ชุดพันธุ์นะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ